คิดถึงที่รัก ปากน้ำโพ
มดพาไปชมอาคารของเขานะคะว่ารูปร่างหน้าตาเอกลักษณ์ของเขาเป็นยังไงคะ เป็นที่แรกของทริปนี้นะคะสำหรับทริปเหนือนี้การมาเหนือครั้งนี้พี่มดพี่เขียวนะคะมีภารกิจ กินเป็นลุงไหม
คิดถึงที่รัก ปากน้ำโพ เรามาถึงแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมดเขียวชมไพรค่ะ
Welcome to my channel ครับ
วันนี้นะคะพี่มดเปิดกล้องกันที่นี่เลยค่ะประตูสู่ภาคใต้
นั่นมันชุมพร สิ ประตูสู่ภาคเหนือ
5 4 3 2 Oh no! นึกเคยไปแต่ภาคใต้ไง วันนี้นะคะพี่มดเปิดกล้องกันที่นี่เลยค่ะประตูสู่ภาคเหนือค่ะจังหวัดอะไรคะพี่เขียว
คิดถึงที่รัก ปากน้ำโพครับนครสวรรค์ครับผม
ใช่แล้วเราอยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะทริปที่แล้วเราไปใต้แล้วนะคะทริปนี้ขึ้นเหนือเลยค่ะเรามาเปิดกล้องกันตรงนี้ค่ะนครสวรรค์เป็นประตูสู่ภาคเหนือค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราอยู่จุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดนครสวรรค์ เขาเรียกตรงนี้ว่าอะไรคะพี่เขียว
พาสาร
ใช่เขาเรียกว่าพาสานใช่ไหมพี่เขียว
ใช่ครับ
พาสานนี่เขา ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรนะ
ให้มันเป็นแลนด์มาร์คของ ต้นน้ำเจ้าพระยา
นี
นะ
่
ก็มีการประกวดแบบสถาปนิกสยามเขาก็ได้ชนะการประกวดแบบก็เลยสร้างเป็นเรียกว่าอาคารเชิงอัตลักษณ์แสดงถึงสัญลักษณ์ของ จุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่แล้วเพราะว่าจุดตรงนี้ค่ะเป็นแม่น้ำปิงวังยมนาถมารวมกันแล้วก็เกิดเป็นต้นน้ำเจ้าพระยากันที่ตรงนี้ค่ะทุกคนนี่แล้วก็ไหลผ่านลงไป
ใช่ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาของเราอะครับ
ใช่ค่ะพาสารนครสวรรค์ค่ะทุกคน
ครับ
สมมติพาไปชมอาคารของเขานะคะว่ารูปร่างหน้าตาเอกลักษณ์ของเขาเป็นยังไงนะคะสำหรับที่นี่นะคะ ค่ะทุกคนคะและตอนนี้นะคะพี่มดอยู่จุดใจกลางของอาคารนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น ทางเดินนะ ให้เราขึ้นมาได้ชมวิว แล้วก็ เรียกได้ว่าสถาปัตยกรรมของเขานะคะ สวยงามมากๆเลย ด้านในจะเป็นทางเดินให้เราได้ถ่ายรูปให้เราได้ชมวิวนะ เดี๋ยวก็จะข้างหน้านี้จะเป็นทางแยกจริงๆอ่ะจริงๆนักท่องเที่ยวเขาจะขึ้นทางนู้นใช่ไหมพี่เหี่ยว
ครับ
<laughs> ขึ้นทางนู้นเพื่อเดินมาที่ตรงนี้จะเป็นจุดลงไปที่
ส่วนหน้าของจุดชมวิว
เป็นส่วนหน้านะคะว่าเนื่องจากว่าตรงนี้ก็คือผู้ตอนนี้นักท่องเที่ยวน้อยมันก็เลยเดินย้อนกลับมานี่
จริงๆข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นจุดเรียกว่าเขาไว้ใช้แสดงพวกนิทรรศการอะไรพวกนั้นได้เลยนะมันเป็นแบบ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างใน
ทางเดิน
ตรงนี้เป็นจุดด้านบนสุดนะคะ ของอาคาร
อืม
นี่เป็นรูปเหมือนแม่น้ำสองสายเนาะ
อืม
ไหลบรรจบกันเป็น แม่น้ำเจ้าพระยา
คิดว่าคอนเซปต์น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
โอเค ค่ะทุกคนคะก็ได้เห็นบรรยากาศโดยรวมของที่นี่ไป ทั้งหมดแล้วเนาะถ่ายให้ทั้งหมดเลยพาสารนะคะ เป็นที่แรกของทริปนี้นะคะสำหรับทริปเหนือนี้ การมาเหนือครั้งนี้พี่มดพี่เขียวนะคะ มีภารกิจเป็นภารกิจร่วมกิจกรรมเพื่อสังคม เดี๋ยวติดตามชมกันใน EP ที่2นะคะสำหรับ EP นี้ระหว่างทางไปถึงที่นั่น
ขนลุกคักปูเอ้ย
<laughs> ระหว่างทางไปถึงที่เดี๋ยวบอกก่อนว่าเป็นภารกิจที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่แจ่มนะคะ ระหว่างทาง ที่จะไปถึงอำเภอแม่แจ่มนั้น เราก็จะไปเส้นทางของไปตากไปทางตาก
ครับ
แล้วเราก็ไป จุดนัดพบกับ ทีมออฟโรด1ทีม
อืม
เดี๋ยวเราไปเจอกันเขาเป็นใครนะ เราจุดนัดพบเราอยู่ที่จังหวัดลำปางเถิน
อือฮึ
ระหว่างทางนี้เดี๋ยวเราแวะเที่ยวไปทั่วเลยว่าเราจะได้ตรงไหนบ้าง
ครับ
ตามเวลาของเราด้วยนะคะ โอเค ไปกันเลย
เลย คิดถึงที่รัก คิดถึงที่รัก ปากน้ำโพ ที่เคยควง ท่าตะโกในวัน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่
ควง
สงกรานต์
ถนนโกสีย์
ใคร
แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนผี
อยู่ไกลกันแสนยังคิดถึงแฟนนครสวรรค์
ค่ะตอนนี้เราเริ่มเดินทางแล้วนะคะ พี่เขียวก็เพลงนี้ตลอดเลยอะ
พบรักที่ปากน้ำโพครับ
เพลงนี้ตลอดเลยไม่รู้ว่ามีความหลังอะไรหรือเปล่า
ปากน้ำโพเพลง ของ
ของใคร
ใครแล้ววะ ลูกเพลงใหม่ไทย เคยร้องคู่กับพี่อู๊ดอยู่นึกออก
อ๋อ
อยู่ไกลกันแสนยังคิดถึงแฟนนคร ย่างเว้ยเป็นแบบย่าง
ตุ๊ตู ปูจักรจั่นย่าง
หนูนาแล้วพี่
ได้จันครับ
อ๋อพุทธจันทร์
ปูจักรจั่น
จะมีครับผมจะมีกล่องละ200ครับผม
ปูจักรจันทร์
โอ้
ทานได้เลยเนื้อจะหวานอร่อยกุ้งเหมือนปูเนี่ยครับผม
ย่างเมื่อไหร่นี่
ก็นึ่งเมื่อเช้าเนี่ยครับผม
เอา
เอามาลองครับ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรแล้วนะ
ปากน้ำโพ
มันออกมาแล้วจ้ะ
<laughs>
พี่ตรงนี้ที่ไหนคะ
ตรงนี้ที่ หนองเบนเลยไอ้นี่มาหน่อยหนึ่ง
อ๋อแถวนี้จะมีปูจักรจั่นขาย
ครับผม
อ่า
ก็จะมีข้าวแกะ
รสชาติ หวานมัน
ฮะ
รสชาติหวานมัน
รสชาติก็จะเนื้อจะหวานอร่อยครับผมหวานอร่อย
อ่า
ลองกินดูครับผม
ลอง โอเค ปูจักรจั่น
จักรจันทร์กุมพี
หนึ่ง เมื่อกี้
แม่ปูแสนดีอยู่ในถ้ำทารา
ร้องได้อีกเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเราอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงเส้นนี่ไงเส้นเนี่ย ประมาณนั้นแหละ
โอเค
เพราะว่าเขาน่าจะไม่ใช่คนพื้นที่
เราน่าจะถึงที่
นี่เราใกล้คลองขุงแล้ว
เราน่าจะถึงที่หมายของเราก็คือจุดพักกินข้าวที่มดตั้งไว้นะรู้สึกจะเป็นเถียงนา คาเฟ่อะไรสักอย่าง แต่ว่าน่าจะอีกยาวไกลเพราะพี่เขียวเนี่ยแวะหาของกินตลอดทาง
ปูจักรจันทร์กุมพีนะย่างใช่ไหม
เออไม่ที่นี่ไม่ได้ติดทะเลนะ
ไม่ติดทะเล
แต่มีปูจักรจันทร์กิน
ใช่แต่หัวหินเราติดทะเลแท้ๆ
อืม มีไหม
ไม่มี
โอเคเราต้องมากินที่นี่
ต้องมากินนี่
ลุย
เลยครับ Sweet Side Heaven Coffee ครัวซอง homemade ห้องน้ำติดแอร์200 เมตร เย้ โย่วัยรุ่น
ไปก่อนกินปูจักรจันทร์ก่อน
เพิ่งนึ่งมาเช้าตกลงว่านึ่งหรือย่าง สรุปได้แล้วนึ่งแล้วค่อยเอามาย่างโอ้ จักรจันดีใจดำผุดดำว่ายแล้วกอดไปกอดมา จักรจันดีใจ
มาไงก่อน
ดำผุดดำว่ายแล้วกอดไปกอดมา
จักรจันทร์มาไงเนี่ย กดไปกดมาด้วย สรุปก็คือน้องจักรจันทร์ ที่ปากน้ำโพ
ปากน้ำโพ คิดถึงจักจัน ปากน้ำโพ
ไปเรื่อย ไปเรื่อย มีนุ้งมีเนื้อมีหนังเหรอ
ของมันคือจักรจัน เฮ้ยตัวอุ่นมากเลย
มันมีเนื้อตรงไหน
เฮ้ย จักรจันดีใจดำผุดดำว่ายขายได้แล้วกู
มันน่ารักอะ กินมันลงไหม น่ารักอะ
เฮ้ย
อุ้ยมันไม่กิน เนื้ออยู่ตรงไหนคะ นี่คือปูจักจั่นไซส์เล็ก
สมองจักจัน
อันนี้คือเนื้อพยานไม่มีไซส์ไม่มีเนื้อ
ไม่มีเนื้อ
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 ไม่มี แล้วก็ไม่มี
ไม่มีเนื้อ
แล้วก็ไม่มี ไม่มี
เขากินอะไรกันวะ
น้ำจิ้มไง
ไม่แล้วคือเขากินตรงไหนของปู
เขานั่นเลยแล้วเปิดกระดองมาเปิดกระดองดีใจเนี่ยดำผุดดำว่ายแล้วกอดไปกอดมา
เขียวนี่กินอะไรไม่รู้
ว่าเคยกินหรือเปล่าครับ
ไม่เคยอะสิ
ไม่เคยก็ต้องลองไง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขากินยังไงเขากินยังไงงั้นน่ะนั่นทำไมมันอยากใหญ่ขึ้นล่ะ
ลองก่อน
อุ้ยหวาน ว้าวทุกคน เย้เย้เอาพี่เขียวแล้วกันกูว่าแล้วจะอ้วกในส่งกูแหละ
น้ำจิ้มซีฟู้ดหวานๆเต็มก็คือจุ๊บจับ
เฮ้ยได้
ได้ทั้งนั้นนะเธอ
เนื้อมันจะออก ปุยปุยไหม
ตรงนี้แหละ พ่อใหญ่
ตัวใหญ่ปูจักรจัน
พ่อใหญ่ปูจักรจัน กินตรงไหน
ห่างกันไว้ว่ายน้ำเฉยๆไม่มีเนื้อ
น่ารัก
ห่างมาชาบูเลย
น่ารักก้า เปิด
พระอบพบนางโนรา
ทุกคนเนื้อมันน้อยมาก
แบบว่าเนื้อมัน
อยู่ตรงไหนก่อน
อยู่มันอยู่ตรงไหนนะกินตรงไหน หรือมันต้องเคี้ยวทั้งกระดองไปเลยเคี้ยวไปเลย
เนี่ย
รสชาติติดปากมาก เพราะว่า
กลัวท้องเสียว
ไม่เอาแล้วว่ะ
เออ
ฝากให้พวกแบงค์กับนุ่น เดี๋ยวให้แบงค์พี่โจลองชิม
เนอะ
เขาก็จะบอ
ใครเขากินกันอ่ะพี่
กว่า พี่ซื้อแถวไหนมาเนี่ย
ใครเขากินกันอ่ะพี่ ใครเขาซื้อกินกัน
เราไม่เคยกินก็ลองชิมให้มันรู้
ก็กินได้ทุกคนหรือว่า คาดหวังว่ามันจะมีเนื้อแบบ ปั้นๆอะไรเงี้ยไม่ต้องคาดหวัง
แต่คุณจะได้ความแข็งแกร่งของกระดองแล้วก็แข้งขามันแบบเต็มๆ
ก็เป็นแบบเนื้อนิดหน่อย มีมันๆตรงหัวมัน
อันนี้ถ้าเปรียบรถก็ประมาณรถการ์ตูนนะ
เป็นไง
โครงเหล็กทั้งคันเลย <laughs> เนื้อมีอยู่หน่อยเดียว
แล้วการ์ตูน
บักกี้ บักกี้แครป
พอแล้ว
พอแล้วพอ
ขนาดกินตัวพ่อใหญ่มันอะ
ฉันจะ
เนื้อมันก็แบบไม่เยอะอะ
เนี่ย ครึ่งขีดอ่ะ
ก็จะว่ากินมัน
เออ เขาน่าจะแบบ เรากินอาจจะกินไม่เป็นก็ได้
เรากินไม่เป็น
นครสวรรค์มาแล้วนะ
เราเลยนครสวรรค์แล้ว เรากำลังเข้ากำแพงเพชร นะคะทุกคนปูจักจั่นเรียบร้อย
สรุปว่า
ตัวพ่อใหญ่แล้วก็เนื้อก็ นั่นแหละเป็นอย่างนั้นที่เห็น
feeling รถการ์ตูนนะ
<laughs> ฟีลลิ่งรถการ์ตูน
บางกะมา
มั่ว
อ้าวอ่าน
ปางมาค่า <laughs> ปางมาค่าโอ้ มั่วมาก ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราถึงจังหวัดตากแล้วค่ะแล้วก็ เราแวะ ทานอาหารก่อนตอนนี้บ่าย 2:20แล้วค่ะก็เป็นมื้อเที่ยงของเราพี่มดเลือกร้านระเบียงน้ำบ้านระเบียงน้ำ นะคะตรงนี้ search Google มานะคะตรงนี้เป็นจะติดแม่น้ำใหญ่เลยเดี๋ยวขอลุยก่อนแล้วก็เดินทางต่อค่ะ
ความคิดของเขาคือปลาเนื้ออ่อนมันจะเป็นตัวแล้วแบบ เป็นคล้ายๆชูชีปลาเนื้ออ่อนเห็นไหม มันจะเป็นแบบ นุ่มๆแต่นี่คือร่างกลัวเลย
นี่คือปลาเนื้อชูชีปลาเนื้ออ่อน
จ้ะ โคตรอร่อย แนะนำ
ต้มยำปลาคัง
ต้มยำปลาคัง
โชเฟอร์หิวจัดเลยนะทุกคน หลังจากที่กินปูจักจั่นไป <laughs> ปูจักจั่น
เขาแนะนำว่ามากินร้านดีกว่า
ขับรถมาจากนครสวรรค์ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆนะทุกคน
แก้วนี้ลิ้นจี่นะครับ
อ๋อ
แก้วนี้มอคค่ามิ้นท์ครับ
มอคค่ามิ้นท์หอมสดชื่นมาก
ทุกคนกินข้าวเสร็จแล้ว เรา warp กันมานี่เลย เถียงนา Coffee and เบเกอรี่ Cafe เรา warp มานี่เลยค่ะ เราทานข้าวกันเรียบร้อยแล้ว พี่เขียวไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนดู บอกให้รอก่อนไม่รอแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากๆ คาเฟ่ตรงนี้นะคะ เป็นทางผ่านที่เราจะไปถึงจุดนัดพบที่ลำปางอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็จะไปถึงจุดนัดพบ ตอนนี้ให้พี่เขียวเติมพลังเติมกาแฟก่อนนะคะ ทุกคนคะร้านนี้ คนชงกาแฟ เอ้ย ใช่ กาแฟน่ากินมากๆเลยค่ะ <laughs> ลุยครับ ลุยครับ
อ๋อกูไม่ได้สังเกต
<laughs> ลุยครับ ลุยครับ
แหมเดี๋ยวนี้อย่างนี้เลยนะ
ลุยครับ ลุยครับ เร็ว หั่นเร็วๆ หั่นเร็วๆ
ไปดูรีวิวที่ไหนมาวะ
<laughs> ไม่ใช่ดู เพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่แหละ ว้าว เอามันมีกล้วยด้วยไม่ใช่หรอ
อย่าเพิ่งโวยวาย
อ๋อเออ <laughs> กินกินอย่างมีความสุขกินอย่างมีความ
บ่ายสาม 3 โมง 4 โมง 5 โมงครับ
เออกินอย่างมีความสุข เมนูนี้ของพี่เขียวอะไรนะคะ
เอาข้าวมิ้น
อืมหน้าแดดส่องหัวร้านมาก <laughs> มอคค่ามิ้นท์ของพี่มดเป็นลิ้นจี่ ลิ้นจี่โคบู
ไปกันต่อร้านนี้บอกเลยผู้หญิงไม่ควรแวะ ใจละลายได้เลยไอเด็กบ้ามันอย่างนี้หน้าตาดีทุกคนเลยอะ ผู้ชายนะ เจ๊งกันไว้หวั่นไหวอะ บอกเลย เด็กชงนะ เด็กเอ็นไม่รู้
โอเคครับ
ไปกันต่อ
<laughs> มันต้องทำเสียงดุด้วยอะ
แหม วัดใจปวนเปลี่ยนของเคาน์เตอร์ โดยใจเบียร์ปั๊มมีไทยเคาน์เตอร์ปักเดียววัดใจ
อุดซุย
บอกหันไปเลย ตาคนยิ่งกูมาว่า มันคนชายล้อม ไปกันต่อครับ น่าจะถึงนะวันเนี้ย เพราะเพื่อนเราออกมาถึงจะถึงเราแล้ววะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพหลโยธินสายเก่า แล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ถึงแล้วค่ะทุกคนจุดนัดพบของพวกเรานะคะ ลานตะวันรีสอร์ท
ครับ
ลานตะวันรีสอร์ทอยู่ที่เถินนะคะจังหวัดลำปางค่ะตอนนี้เรารอเพื่อนเราอีกกี่คนพี่เขียว
สองคน
2 คนเองเหรอ
เฮ้ยสองคัน
<laughs> 2 คัน
สามคน
3 คนค่ะรอเจอกันแล้วก็พักคืนนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ยิงยาวไปแม่แจ่ม ไปทำภารกิจกันค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันก่อนเพื่อรอเพื่อนเรามาถึงนะคะโอเค ไป
เดี๋ยวลองก่อนว่าใช่ห้องนี้นะ โอเค
<laughs> เปิดเข้าไปแล้วมันจะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะคะ สิ่งที่พี่เกียวจอง อันดับแรกตอนนี้นะคะ ห้องน้ำ โอ้โห ตดสวนคำพูดมาเลย
เปิดไฟ
เดี๋ยวเราจะรีวิวห้องน้ำกันก่อนนะคะ โอ้ยไม่เอาแล้วค่ะ
ลองดิมาเข้ามา น้ำพริกกะปิชุบไข่ยังไงวะ
ทุกคนคะตอนนี้ 1 ทุ่มตรงนะคะ ตอนนี้เพื่อนเรามาถึงแล้วจุดรวมพลลานตะวันเถินลำปางนะคะ ตอนนี้เพื่อนของเราคนนั้น ก็คือ
สตาร์ททั้งวันเลย
โจ้เพื่อนแชมป์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และทีมงานหนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะสวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับ
พี่
บอลครับ
บอลนะคะ
กอล์ฟครับ
พี่ก๊อฟ
ผมแบงค์ครับ
พี่แบงค์และ พี่จอร์ดนะคะ อันนี้เป็น
จอเย็นเจี๊ยบป่ะใช่ไหมเขย่า
<laughs> อันนี้ก็คือโฉมหน้านะคะ ที่หลอกลวงพี่เขียวมาใช่ไหมไม่ใช่ <laughs>
ชวนมาร่วมกิจกรรมที่
ใช่
น้อยคนที่จะได้เข้าถึงถูกป่ะ
ใช่
เพราะไม่โคตรไกล
เป็น
<laughs> ขับรถ2
<laughs> ไม่ใช่
วันแล้ว
กิจกรรมเพื่อสังคมนะ
เป็นกิจกรรมดีๆเลยที่ว่าเราได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้
ใช่ เดี๋ยวติดตาม EP 2ว่าเรามาทำอะไร
ใช่ ครับ
นะ ให้พี่โจบอกเกริ่นไว้สักนิดนึงก่อนนะพี่โจ
นี่คือเรา ขึ้นไปพร้อมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่
โอ
ทำฟันให้
อืม
้
เด็กๆผมเป็นคนใจบุญอยู่แล้วความจริงๆแล้วผมคน
อ๋อ
ครับ
ใจบุญ
ใจบุญนะ
ที่
กับเด็กกับเด็กๆอะนะโดยเฉพาะเด็ก
ทำไมเราโกนหนวดโกนเขาเด็กเลยรอบนี้มา
<laughs> เดี๋ยวเด็กกลัว
ๆ <laughs>
<laughs> เด็ก
<laughs> เขาทองไปไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
แล้วเห็นไหมผมโกนหนวดผมว่าแล้วทำไมเมียผมบอกว่าให้ใช้เบอร์หนาหน่อย
นี่
อย่าโกนให้เลี่ยม
ดึงเขาทองเก็บไว้บ้านให้เมีย
โอ้โหนี่ตัดเสลี่ยมเลย
กิจกรรมเพื่อเด็กๆเนอะ
ใช่ครับเป็นพอ.สว.กลุ่มเพื่อนแชมป์บวกชมไพร
เอ้ย
รอบนี้มากี่วันพี่
อาทิตย์หนึ่งครับ
บอกเมียมากี่วัน อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่อยู่กับพอ.สว.กี่วัน
ครึ่งเดือน 2 วัน
<laughs> โอเคแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เราเจอกันนะคะ อันนี้ตรงนี้เป็นจุดรวมพลอย่างที่บอกนะคะ แล้วเดี๋ยวให้พี่ๆได้พูดคุยแล้วก็พักผ่อนนะคะ เราเจอกันใน EP หน้าค่ะ และสำหรับ EP นี้นะคะ ลากันไปก่อน พบกัน EP หน้าในกิจกรรมเพื่อสังคมทริปนี้มดเขียวมาทำ กิจกรรมมาร่วมกิจกรรมดีๆกับพี่ๆเขานะคะ เดี๋ยวเราติดตามชมกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมดเขียวชมไพรออฟโรดหัวหินด้วยนะคะ ใกล้จะแสน sub เข้ามาทุกทีแล้วค่ะ โอเคลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ